กำพร้าหลานตา ณ ห้องแถวแคบๆ ในชุมชนแออัดริมทางรถไฟ เป็นบ้านของนายผาน ชายวัย 58 ปี คนเก็บของเก่าขาย นายผานอาศัยอยู่กับหลานสาวชื่อว่าน้องมาย อายุ 17 ปี เด็กสาวถูกแม่ทิ้งไว้ให้อยู่กับตาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน มายเอ้ย พรุ่งนี้วันหยุดมาช่วยตาเก็บของเก่าหน่อยได้ไหม เดือนนี้รายได้เราไม่ค่อยดีเลย หนูอยากช่วยตานะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้ว หนูต้องอ่านหนังสือสอบนะคะตา ขอโทษด้วยนะคะ งั้นเหรอ ไม่เป็นไรลูก ตาผานมองหลานสาวด้วยความภาคภูมิใจ แม้จะยากจนแต่หลานก็ตั้งใจเรียน อีกไม่กี่เดือนก็จะจบม.6 แล้ว เขาหวังให้หลานมีอนาคตที่ดีกว่า ไม่ต้องมาลำบากเหมือนตน ขอบคุณค่ะตา ตาคะ ครูแนะแนวให้หนูเขียนเรียงความสมัครทุนเรียนต่อ มีโอกาสได้ทุนเรียนจนจบปริญญาเลยนะคะ งั้นเหรอลูก ดีเลยนะ ตาเชื่อว่าหนูทำได้แน่นอนอยู่แล้ว เขียนให้เต็มที่เลยนะลูก ได้ค่ะตา เช้าวันต่อมา ตาผานก็ออกไปเก็บของเก่าตั้งแต่เช้ามืด เขาเตรียมข้าวกล่องไว้ให้มายกินก่อนไปโรงเรียน พร้อมวางเงินไว้ให้30 บาทสำหรับซื้อขนมที่โรงเรียน มายรู้ดีว่าเงินที่ตาให้มานั้น มาจากการที่ตาอดมื้อกินมื้อ บางครั้งตาก็กินแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทนข้าว เพื่อประหยัดเงินไว้ให้กับเธอ ทุกครั้งที่เห็นตากลับมาบ้านด้วยสภาพที่เหนื่อยล้าเนื้อตัวมอมแมม มายก็ยิ่งตั้งใจเรียนมากขึ้น หวังจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ในอนาคต ตาผานเข็นรถคันเก่าไปตามถนน มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ที่นั่นมักจะมีของใช้แล้วที่เจ้าของบ้านทิ้ง แต่ยังมีค่าพอที่จะขายได้ ระหว่างทาง ตาผานก็พบกับผู้คนที่มาเก็บขยะด้วยกัน พวกเขาทักทายกันด้วยความเป็นมิตร กลุ่มคนเหล่านั้นต่างก็มีมิตรภาพที่เกิดจากความเข้าใจในชีวิตที่ยากลำบากเหมือนกัน อย่างเช่นนางมุกดา หญิงวัย50ต้นๆ ตาผาน วันนี้ไปแถวไหนละจ๊ะ จะไปแถวหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง มีคนบอกว่าที่บ้านนั้นน่ะกำลังย้ายออก น่าจะมีของเยอะอยู่นะ ระวังหน่อยนะพี่ ร้อนจัด วันเนี้ยอายุมากแล้ว อย่าหักโหมนะ ไม่เป็นไรหรอก คนจนอย่างเราพักไม่ได้อยู่แล้ว ต้องทำงานทุกวัน หลานก็จะสอบแล้ว อยากจะให้มันมีเงินเรียนต่อน่ะ ตลอดทั้งวัน ตาผานเดินเก็บขยะรีไซเคิลมากมายหลายชนิด กว่าจะได้ของเต็มคันรถ ก็บ่ายคล้อย เขาเข็นรถกลับไปที่ร้านรับซื้อของเก่า ขายได้เงินเพียง180 บาท หลังจากหักค่าข้าวกลางวันแล้วก็เหลือ150 เขาถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็ดีใจที่มีเงินพอที่จะซื้อข้าวสารกับกับข้าวไปทำอาหารเย็นให้หลานสาว เมื่อกลับถึงบ้านตาผานก็พบว่ามายกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้แสงหลอดไฟสลัวสลัว ความเหนื่อยล้าหายไปทันทีเมื่อเห็นหลานสาวตั้งใจเรียน ตากลับมาแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้างคะตา ก็ดีลูก ได้ของมาพอสมควรเลยละ ไม่ล่ะ วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง วันนี้สอบย่อยค่ะตา หนูทำได้ดีมากเลย ครูชมว่าได้คะแนนที่สุด มากที่สุดกว่าเพื่อนในห้องอีกนะคะตา เก่งมากเลยลูก ตาภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะ ขอบคุณค่ะตา หลังสอบย่อยไม่กี่วัน ไมค์ก็ยังคงทบทวนหนังสืออย่างต่อเนื่อง พร้อมกับตั้งใจเขียนเรียงความสมัครขอทุนเรียนต่อให้ดีที่สุด ทุกคืนหลังทำงานบ้าน เธอจะนั่งอ่านหนังสือ และขีดเขียนเรียงความหลายรอบจนเต็มหน้ากระดาษ วันหนึ่งหลังเลิกเรียน ครูแนะแนวก็เรียกไมค์ไปคุยส่วนตัว เมื่อได้อ่านเรียงความของเธอแล้ว ครูพูดอย่างจริงใจว่า ครูอ่านเรียงความแล้วรู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะไมค์เขียนได้จากใจจริง ครูจะส่งให้กลุ่มผู้พิจารณาให้ทันรอบนี้นะ ขอบคุณมากค่ะ หนูหวังจริงๆว่าจะได้ทุนนี้ หนูอยากเรียนต่อค่ะคุณครู วันต่อๆมา ไมค์ก็ยังคงตั้งใจเรียน และดูแลตาเช่นเดิม ตาผานเอง แม้จะเริ่มไอถี่ขึ้น ร่างกายซูบผอมลง แต่ก็ยังฝืนลุกไปเก็บของเก่าทุกเช้า เขาไม่อยากให้หลานต้องลำบาก แม้รู้ว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้วก็ตาม วันหนึ่ง หลังจากที่ไมค์กลับจากโรงเรียน ไมค์ก็เห็นตา กำลังนั่งพิงผนังข้างรถเข็น ด้วยสีหน้าอ่อนแรง เธอรีบวางกระเป๋าลงแล้วเข้าไปประคองตาของเธอ ตา เป็นอะไรคะ ทำไมไม่เข้าบ้านก่อนล่ะคะ เฮ้อ ตาแค่พักเหนื่อยนะลูก วันนี้แดดมันแรงมากเลย รถเข็นก็หนักขึ้นทุกวัน ไมค์พยักหน้า เธอไม่พูดอะไรอีก แต่ในใจเต็มไปด้วยความเป็นห่วง คืนหนึ่งในสัปดาห์ถัดมา ขณะที่ไมค์กำลังล้างจานหลังอาหารเย็น เสียงโทรศัพท์จากเบอร์แปลกๆก็ดังขึ้น เธอรับสายด้วยความสงสัย แต่เสียงปลายสายคือครูแนะแนว ไมค์ หนูได้รับคัดเลือกแล้วนะลูก เขาเลือกให้ทุนเต็มจำนวนจบปริญญาตรีเลยนะ ครูดีใจด้วยนะจ๊ะ ไมค์ยืนนิ่ง น้ำตาไหลทั้งที่ยังถือฟองน้ำล้างจานอยู่ในมือ เธอรีบวิ่งเข้าไปกอดตาที่นั่งอยู่ในบ้าน ตา หนูได้แล้ว หนูทำได้แล้ว หนูได้ทุนเรียนแล้วค่ะตา จริงเหรอลูก ตาดีใจด้วยจริงๆนะลูกนะ เห็นไหม ตาบอกแล้วว่าหนูต้องทำได้ ไมค์ซบไหล่ตาเงียบๆ ไม่มีคำใดมากพออีกแล้วสำหรับความรู้สึกในวินาทีนั้น แต่ข่าวดีอยู่ได้ไม่นาน 2 วันถัดมาตาผานก็ล้มหน้าร้านรับซื้อของเก่า คนแถวนั้นรีบพาส่งโรงพยาบาล ไมค์ได้รับข่าวตอนที่อยู่โรงเรียน เธอวิ่งออกจากห้องเรียนทันที ตรงไปที่โรงพยาบาล หมอแจ้งว่า ตาของเธอนั้นเป็นปอดอักเสบรุนแรง สะสมมานานแล้วจากฝุ่นและควัน เขาเหนื่อยมาหลายปี แต่ไม่เคยตรวจร่างกายเลย ไมค์นั่งจับมือ ที่เริ่มเย็นของตา น้ำตาของเธอก็ไหลไม่หยุด หนูขอโทษที่ดูแลตาไม่ดีพอ หนูไม่น่าปล่อยให้ตาฝืนขนาดนี้เลย อย่าโทษตัวเองเลยลูก ตาภูมิใจในตัวหนู หนูจะมีอนาคตที่ดีแน่นอน ตา ตาต้องหายก่อน หนูจะไม่ยอมให้ตาไปไหนนะ ตาผานจับมือหลานสาวไว้แน่นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็หลับตาลงอย่างสงบในคืนนั้นเอง ไมค์เสียใจมาก ต่อไปนี้เธอต้องอยู่คนเดียวแล้ว หลังจากพิธีเผาศพของตาผาน ไมค์ก็ยืนอยู่หน้ารูปถ่ายใบเดียวของตา ที่เธอเคยถ่ายไว้เมื่อ2 ปีก่อน ใบหน้าของตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ และริ้วรอยเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น บัดนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่มีวันย้อนกลับ เธอกลับมานั่งในห้องแถวเก่าๆ ที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ภายในห้องมีเพียงกระเป๋านักเรียนที่ตั้งไว้ริมผนัง และเสื้อผ้าของตาที่พับเก็บไว้ในกล่องไม้ ไม้นั่งนิ่ง ไม่พูด ไม่ร้องไห้ ไม่แตะหนังสือเรียนมาหลายวัน เธอรู้ว่าชีวิตยังต้องเดินต่อ แต่ก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยว ขาดจากโลกทั้งใบ เพื่อนสองคนแวะมาเยี่ยมในเย็นวันหนึ่ง พวกเขาเอากับข้าวมาให้ และพยายามชวนเธอคุย ไม่ เรารู้ว่าเธอเสียใจนะ แต่ตาของเธอก็คงไม่อยากให้เธอหยุดเดินนะ มันเงียบมากเลยเธอ ไม่มีเสียงรถเข็น ไม่มีเสียงตาเรียกให้กินข้าว ไม่มีแม้แต่เสียงไอเบาๆของตาเลย ก็เพราะไม่มีแล้ว เธอยิ่งต้องสู้ต่อไปไงล่ะ สู้ให้ถึงที่สุดสิ ตาของเธอจะได้ไม่เสียเปล่าไง คืนนั้น หมายนั่งอ่านเรียงความที่เธอเคยเขียนส่งขอทุนอีกครั้ง อ่านวนไปวนมาหลายรอบจนกระดาษยับ มันเต็มไปด้วยถ้อยคำที่เขียนจากใจจริง เรื่องราวของเด็กสาวในห้องเช่าเล็กๆ กับชายชราเจ้าของรถเข็น เธอเขียนมันขึ้นมาเพื่อหวังเปลี่ยนชีวิต และตาก็เชื่อมั่นในเธอจนวาระสุดท้าย เช้าวันถัดมาไมค์ก็ตื่นแต่เช้าเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เธอจัดกระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วเดินไปโรงเรียนเหมือนเช่นทุกวัน แม้ไม่มีใครมาส่ง ไม่มีข้าวกล่อง ไม่มีเหรียญ10ที่ตาเคยวางเอาไว้ให้ แต่เธอก็เดินไปด้วยหัวใจที่เริ่มแข็งแรงขึ้น หลังเลิกเรียน ไมค์ก็แวะไปที่ร้านขายของเก่าที่ตาเคยเอาของไปขาย เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนที่รู้จักตาผานดี เขามองไมค์ด้วยแววตาที่เศร้า ตาของหนูน่ะเป็นคนดีนะ เขาไม่เคยเอาเปรียบใครเลย ขอบคุณนะคะ หนูยังไม่ลืมค่ะ หนูจะเก็บทุกอย่างที่ตาเคยทำไว้ในใจ แล้วจะไม่ทำให้ตาผิดหวังเลย ดีแล้วล่ะลูก ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะหยิบเหรียญใส่มือให้เธอ เย็นนั้น ไมค์กลับมานั่งที่โต๊ะไม้ผุๆเหมือนเดิม หยิบหนังสือเรียนออกมาเปิดอ่าน สายตาก็เหลือบมองกรอบรูปของตาที่ตั้งอยู่ตรงหน้า ตาจ๋า หนูจะไม่ร้องไห้อีก หนูจะเรียนให้จบ และจะหางานทำดีๆ ทำตามที่ตาฝัน หนูจะทำให้ได้นะ แสงไฟในห้องสลัว มายยังคงนั่งอ่านหนังสือต่อไป เธอรู้ว่าชีวิตข้างหน้ายังลำบากมาก แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เพราะในหัวใจของเธอนั้น ยังมีตาของเธออยู่เสมอ วันหนึ่ง มายก็ได้รับจดหมายจากมหาวิทยาลัยที่เธอสมัครเข้าเรียน ตอนนั้นเธอไม่รู้จะคาดหวังมากแค่ไหน เพราะหลายครั้งที่เธอคิดว่าอาจจะต้องหยุดเรียนเพื่อดูแลตา เมื่อเปิดจดหมายออกมา เธออ่านคำตอบด้วยใจที่กระวนกระวายในจดหมายระบุว่า เธอได้เข้าเรียนต่อในคณะวิทยาศาสตร์ สาขาที่เธอสมัครไว้ หมายแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอล้มตัวลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เธอถึงวันนี้ ตา หนูทำได้แล้ว หนูได้เรียนต่อแล้วนะตา เสียงของเธอเบาเกินไป ไม่ได้เอ่ยคำพูดออกมาต่อหน้าตา เพราะรู้ดีว่าเขาไม่สามารถได้ยินคำนี้แล้ว แต่น้ำตาที่ไหลออกมา และหัวใจที่เบิกบานคือคำตอบทั้งหมด ผ่านไปหลายวัน ไมค์ไปหาตาที่สุสาน รู้สึกเหมือนกับว่าตายังคงอยู่ในจิตใจของเธอ ไมค์ยืนอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมง คิดถึงการที่ตาเคยกอดเธออบอุ่นในวันที่รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ ในวันที่ไม่มีใครในชีวิตเลย แต่ตาเคยบอกกับเธอว่า ให้พยายามเต็มที่ แล้ววันหนึ่งสิ่งดีๆจะตามมา ตาคะ หนูจะเรียนให้จบ และทำงานดีๆให้ได้ หนูจะไม่ลืมที่ตาเคยบอกนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุด มายยิ้มให้กับตัวเอง และหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยพลังที่จะต่อสู้ต่อไป หลายเดือนหลังจากนั้น มายได้รับโอกาสทำงานพาร์ทไทม์ที่มหาวิทยาลัย เธอทำงานอย่างหนักและเรียนไปด้วย แม้ว่าจะไม่ง่าย แต่เธอก็พยายามให้เต็มที่ทุกครั้งที่เธอทำอะไร ในที่สุด มายก็สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี เธอไม่เคยลืมทุกความยากลำบาก ทุกการต่อสู้ ทุกการเสียสละของตาที่ทำให้เธอมาถึงวันนี้ได้ เมื่อเธอยืนอยู่บนเวทีรับปริญญา เธอก้มมองใบปริญญาในมือ น้ำตาก็ไหลลงมา เธอพูดกับตัวเองในใจว่า ในวินาทีนั้น ไมค์ก็รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ความหวังและความพยายามจะทำให้เธอไปถึงจุดหมายที่เธอฝันไว้ แม้จะยากลำบากเพียงใด เธอก็จะไม่ยอมแพ้ จบบริบูรณ์ ชายชรากับลูกกาดำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้หนึ่งชื่อตาแหวง อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกลางป่าทึบ ตาแหวงมีอาชีพเผาถ่านขาย ทุกเช้าแกจะตื่นแต่เช้าออกไปหากิ่งไม้แห้งในป่า แล้วนำมากองรวมกันไว้ใกล้เตาเผาถ่านที่ทำไว้หลังบ้าน เขาทำงานตลอดทั้งวัน เพื่อให้มีถ่านพอขาย และมีเงินซื้อข้าวสารกับเกลือ คนในหมู่บ้านต่างรู้จักตาแหวงดี แม้จะไม่มีใครสนิทสนมกับแกมากนัก ทุกคนเห็นว่า แกเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ และถ่านที่แกเผานั้นก็มีคุณภาพดี วันหนึ่งขณะที่ตาแหวงกำลังเก็บกิ่งไม้อยู่ในป่า แกก็ได้ยินเสียงอึกกระทึกครึกโครม และเสียงร้องของนกดังมาแต่ไกล ด้วยความสงสัย จึงเดินตามเสียงนั้นไป เมื่อเดินไปถึงที่เกิดเหตุ ก็พบกับเด็กชาย3คน จากในหมู่บ้านกำลังวิ่งไล่ตีลูกอีกาดำตัวหนึ่ง ที่ตกลงมาจากรัง บนพื้นหญ้ามีลูกอีกาตัวเล็กๆนอนดิ้นรนอยู่ ปีกข้างหนึ่งของมันห้อยแปลกๆ ดูเหมือนมันจะได้รับบาดเจ็บ เด็กๆกำลังใช้กิ่งไม้แหลมแทงและตีลูกนกที่น่าสงสาร หยุดนะ พวกเอ็งทำอะไรกันเหรอ เด็กชายทั้งสามหันมามองตาแหวงด้วยความตกใจ แต่ไม่ได้เกรงกลัวใดๆ ก็ลูกอีกานี่สิตา มันตกลงมาจากรัง พวกข้าก็เลยเล่นกับมันสนุกสนานเลยละ ใช่แล้วตา มันคงอยากมีเพื่อนน่ะ พวกข้าก็เลยจัดให้ นั่นมันไม่ใช่การเล่น แต่มันเป็นการทรมานสัตว์นะเว้ย เอามานี่ ข้าจะเอามันไปดูแลเอง ชายชรารีบเข้าไปหวังจะอุ้มเจ้านกน้อยนั้นออกมา แต่เด็กอีกคนก็ชิงจับนกน้อยไปถือไว้ในมือเสียก่อน ไม่ได้หรอกตา พวกข้าจับมันได้ก่อนนะ มันเป็นของพวกข้าสิ ตาแหวงถอนหายใจเบาๆ แล้วก็ล้วงเข้าไปในย่ามของตน หยิบขนมชิ้นหนึ่งออกมา เป็นขนมที่เขาซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน แล้วก็ยื่นให้เด็กๆ เพื่อแลกกับอีกาน้อยตัวนั้น เฮ้ย อะ พวกเอ็ง เอาขนมนี่ไปกินเสีย แล้วก็ขออีกาน้อยข้าเถอะ เด็กๆมองหน้ากัน ขนมก็อยากจะกิน อีกาก็อยากจะได้ แต่สุดท้ายก็เลือกขนม เพราะไม่ค่อยได้กินขนมบ่อยนัก เมื่อได้ขนมแล้วพวกเด็กๆก็รีบวิ่งหนีจากไป ปล่อยให้ตาแหวงอยู่กับลูกอีกาที่ได้รับบาดเจ็บ ตาแหวงค่อยๆคุกเข่าลง เขาเห็นว่าลูกอีกานั้นปีกหัก และมีบาดแผลตามตัว ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดูเอ็งจะบาดเจ็บมากเลยนะ เจ้านกน้อย มา เดี๋ยวตาจะพาเจ้าไปทายาให้นะ ตาแหวงค่อยๆประคองลูกอีกาใส่ย่าม พยายามทำอย่างนุ่มนวลที่สุดเพื่อไม่ให้ลูกนกนั้นบาดเจ็บไปมากกว่าเดิม แล้วก็รีบเดินกลับไปที่กระท่อม ในระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอีกาตัวใหญ่ร้องกากาอยู่บนต้นไม้ เขามองขึ้นไป เห็นอีกาตัวใหญ่กำลังบินวนเวียน ร้องเสียงแหลมด้วยความกังวล มันก็คงเป็นแม่อีกาแน่ๆ อย่ากังวลไปเลย ข้าจะดูแลลูกเจ้า ไม่ทำร้ายมันหรอก เดี๋ยวให้มันหายก่อนแล้วข้าจะปล่อยไปให้เองนะ เมื่อกลับถึงกระท่อม ตาแหวงก็วางลูกอีกาลงบนผ้า ซึ่งเป็นเบาะเก่าๆขาดๆ แล้วก็ไปเก็บสมุนไพรบางชนิดที่เขาปลูกไว้มาต้มน้ำเดือด รอจนน้ำเย็น แล้วก็เอามาทาให้กับมัน นี่เป็นยาที่ยายของข้าเคยสอนไว้นะ รักษาบาดแผลได้ดีนัก ไม่นานเองก็จะหาย เชื่อข้าสิ ตาแหวงค่อยๆชำระล้างบาดแผลให้ลูกอีกา แล้วก็ทายาให้มันด้วย แล้วใช้เปลือกไม้ กิ่งไม้เล็กๆ ดามปีกที่หักของลูกอีกา ลูกอีกาส่งเสียงร้องเบาๆด้วยความเจ็บปวด แต่ตาแหวงก็ปลอบโยนมันด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวก็หาย เจ้าคงอยู่ที่นี่สักพักแล้วนะ จนกว่าปีกของเจ้านั้นจะหายดี ลูกอีกามองตาแหวงด้วยสายตาที่หวาดกลัว มันนอนนิ่งบนเบาะผ้า คอยมองทุกการเคลื่อนไหวของตาแหวงอย่างระแวดระวัง เช้าวันรุ่งขึ้น ตาแหวงก็ตื่นแต่เช้าตรู่ออกไปทำงาน เขาเตรียมอาหารและน้ำไว้ให้ลูกอีกาเรียบร้อยแล้ว ตาแหวงออกไปทำงานตามปกติ ระหว่างวันเขาก็แวะไปในตลาด ซึ่งเป็นตลาดในหมู่บ้านเพื่อซื้ออาหารการกิน พ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างรู้จักตาแหวงเป็นอย่างดี วันนี้มาซื้อปลาหรือตาแหวง มีปลาสดๆมาจากแม่น้ำเมื่อเช้านี้เอง เอาไหมจ๊ะ ข้าขอปลาซิวสัก1 ขีด วันนี้ข้ามีแขกพิเศษที่บ้านน่ะ หือ ปลาซิวเอาไปเลี้ยงแขกกันหรือ แขกอะไรน่ะตา ข้าไม่เคยเห็นว่าจะมีใครมาเยี่ยมตาเลยนี่นะ ตาแหวงได้แต่ยิ้มบางๆ หลังจากซื้อของเสร็จ ตาแหวงก็รีบกลับมาที่กระท่อม เขาพบว่าลูกอีกายังนอนอยู่ที่เดิม แต่ดูสงบขึ้นไม่ตื่นกลัวเท่าเมื่อวาน และบนหน้าต่างกระท่อม มีแม่กาเกาะอยู่ มองเข้ามาด้วยความเป็นห่วง นั่นก็คงเป็นแม่เจ้าสินะ แม่เจ้าคงจะเป็นห่วงเจ้ามากเลย ต้องกินเยอะๆนะ จะได้หายเร็วๆ ตาแหวงลุกไปเปิดหน้าต่างให้กว้างขึ้น แต่แม่อีกาก็บินหนีไปเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ ร้องเสียงดังด้วยความกังวล แกนำปลาซิวตัวเล็กๆ ป้อนใส่ปากลูกอีกา มันก็กินอย่างหิวโหยจนอิ่ม มันเริ่มคุ้นเคยกับตาแหวงมากขึ้น ขณะที่ตาแหวงก็กินข้าวกับปลาของตัวเอง เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ให้ลูกอีกาฟัง ราวกับว่ามันเข้าใจทุกอย่างที่เขาพูด ระหว่างนั้นบนต้นไม้ใหญ่ใกล้กระท่อม แม่อีกาก็ยังคงบินวนเวียนมาดูลูกของมันทุกวัน คอยสังเกตการอยู่ห่างๆ เมื่อเห็นว่าตาแหวงไม่ทำร้ายลูกของมัน แต่กลับดูแลอย่างดี มันก็เริ่มไว้ใจ วันหนึ่ง ขณะที่ชายชรากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่หน้ากระท่อม แม่อีกาก็ลงมาจากกิ่งไม้มายืนอยู่ใกล้ๆ เอาเจ้ามาเยี่ยมลูกของเจ้าหรือไง ไม่ต้องกลัวหรอก ลูกของเจ้าน่ะปลอดภัยดี เข้ามาดูสิ แม่กามองตามชายชราอย่างระแวง แต่เมื่อเห็นลูกของมันนอนอยู่ข้างกายชายชราอย่างสบายใจ มันก็บินจากไป ผ่านไปหลายสัปดาห์ ในที่สุดลูกอีกาก็เริ่มกระพือปีกได้ ชายชราทดลองให้มันบินระยะสั้นๆ ในกระท่อม เจ้าเก่งมากเลย อีกไม่นาน เจ้าก็จะกลับไปบินได้ บินไปหาแม่เจ้าได้แล้วนะ แม้จะดีใจที่ลูกอีกาหายดี แต่ชายชราก็อดรู้สึกเหงาไม่ได้ เขาเริ่มผูกพันกับลูกอีกาเสียแล้ว การที่มีเพื่อนในกระท่อมเล็กๆ ทำให้ชีวิตของเขาไม่เงียบเหงาเหมือนก่อน วันหนึ่งลูกอีกาก็สามารถบินได้อย่างแข็งแรงเต็มที่ ชายชราจึงรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยมันสู่ธรรมชาติ เขาอุ้มลูกอีกาออกไปนอกกระท่อม แม่อีกาก็บินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้า เมื่อเห็นลูกของมันแข็งแรงแล้ว มันก็ร้องกากาด้วยความดีใจ เอาละ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องกลับไปหาครอบครัวของเจ้านะ ข้าจะคิดถึงเจ้านะ เจ้าอีกาตัวน้อย ชายชราปล่อยลูกอีกาไป ลูกอีกากระพือปีกขึ้นสู่ท้องฟ้าบินไปหาแม่ของมัน ทั้งสองบินวนเวียนอยู่ที่หน้ากระท่อมหลายรอบ ก่อนจะบินจากไป ชายชรามองตามด้วยรอยยิ้มปนเศร้า แล้วกลับเข้ากระท่อมเพื่อเริ่มทำงานเผาถ่านตามปกติ หลายวันผ่านไป ชายชราก็กลับมาใช้ชีวิตตามลำพังเหมือนเดิม แต่ในใจลึกๆเขายังคงคิดถึงลูกอีกาที่เขาเลี้ยงดูมา ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ชายชรากำลังก่อไฟในเตา เขาได้ยินเสียงกระพือปีกและเสียงอีการ้องที่คุ้นเคย เขาออกมาดูที่หน้ากระท่อม และพบว่าแม่อีกากับลูกอีกาบินมาเยี่ยมเขา อ้าว พวกเจ้า กลับมาหาข้าหรือ แม่อีกาบินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆกระท่อม มันคาบบางสิ่งในปากและทิ้งลงบนพื้นตรงหน้าของชายชรา เมื่อชายชราก้มลงดู เขาก็พบว่ามันเป็นชิ้นทองคำเล็กๆ เปล่งประกายระยิบระยับ นี่มันทองคำนี่นะ เจ้าไปเอามาจากไหน นี่เจ้าเอามาให้ข้าหรือ แม่การ้องตอบเหมือนจะบอกว่าใช่ มันบินวนเวียนรอบๆชายชราก่อนจะบินกลับไปที่ลูกของมัน ชายชราเก็บทองคำไว้ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ ขอบใจพวกเจ้ามากนะ แต่ข้าไม่ต้องการรางวัลอะไรเลยที่ช่วยลูกของเจ้าน่ะ ข้าเต็มใจ แม่กาไม่สนใจคำพูดของชายชรา ในวันต่อมามันก็กลับมาพร้อมกับทองคำอีกชิ้น และทำเช่นนี้ต่อไปทุกวัน ชายชราพยายามห้าม แต่แม่กาก็ยังคงนำทองคำมาให้เขา เจ้าช่างเป็นนกที่รู้จักบุญคุณจริงๆเลยนะ เมื่อมีทองคำมากพอ ชายชราก็นำไปขายในตลาด ได้เงินมามากมาย เขาซื้อที่ดินผืนใหญ่ สร้างบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม และจ้างคนงานมาช่วยทำงาน เขาไม่ต้องลำบากเผาถ่านอีกต่อไป แต่ถึงแม้จะร่ำรวย ชายชราก็ไม่เคยลืมบุญคุณของอีกา เขาสร้างบ้านหลังใหม่ใกล้ๆกับบ้านของเขา ให้อีกาและลูกอาศัยอยู่ และเขาก็ไม่เคยอนุญาตให้ใครทำร้ายนกในบริเวณนั้น ในทุกเช้า ชายชราจะวางอาหารไว้บนหน้าต่างสำหรับอีกาและนกตัวอื่นๆ อีกาครอบครัวนั้นก็ยังคงมาเยี่ยมเขาเป็นประจำ เป็นมิตรภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุด ชาวบ้านต่างพากันประหลาดใจที่เห็นชายชราร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว และยิ่งแปลกใจมากเมื่อเห็นฝูงอีกาบินมาเกาะที่บ้านของเขาทุกวัน ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านในละแวกนั้นก็ไม่เคยทำร้ายอีกาอีกเลย พวกเขาเชื่อว่าอีกาเป็นนกที่รู้จักบุญคุณและนำโชคมาให้แก่ผู้ที่เมตตามัน จบบริบูรณ์